เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น Wish Nature Power
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ตงตงครับ
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นบีสโป๊กจากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น Wish Nature Power
ค่ะ
ทำไมเมื่อกี้พี่ธงเขายิ้มอย่างนี้ครับพี่ไก่
เขาตึงหรือเปล่าตึงอะไรปะ
เปล่าค่ะ
เป็นไรครับวันนี้
คือแบบว่าคนสวยอะค่ะ
สวย
ฉันมีความรู้สึกว่าแขกรับเชิญจะหล่อมา
เอาจริงวันนี้อยากให้แบบคุณผู้ชมเห็นกางเกงพี่ไก่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกไป
เอาเดี๋ยวออกไปเราโอ้ยอยากให้เห็นมากเลยแม่เสือสาวนะวันนี้
แม่เสือสาวในตา
ฉันเลยนึกได้เลยว่าวันนี้แขกรับเชิญเป็นผู้ชาย มีชื่ออักษรนำหน้าว่าตัวปอปา
เฮ้ยชอบชอบละครดราม่าไหม
ชอบดราม่า
นี่แหละฮะในวัน
อยากเล่นละคร
ที่หมดพร่างพราย
อยากเล่นละครดราม่าด้วย
นี่แหละฮะเขามาจากละครเรื่องในวันที่หมดพร่างพรายเป็นละครดราม่านั่นเอง
ขอบอกเรื่องนี้ติดค่ะ
ใช่ครับ
ติดเลยของคุณก้องปิยะคุณชุดาภา
ปังแน่นอนนะ
ชอบมาริโอ
สองท่านของเราในวันนี้นะครับนั่นคือป๊อปทัชธรและเอนจอยธิดารัตน์
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะพี่ปา
สวัสดีค่ะ
หล่อมากไม่เอาอ่ะคนนี้คู่แข่งพระเอกอ่ะ
อืม
ป๊อปก่อนไม่เอา
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไก่ไม่เอาหนูเอา
โอ้ยนี่เขาได้เขาได้อยู่แล้วใครก็ได้
แล้วแล้วแล้วคนนี้เอาไหมคะ
เอาเอาไปทิ้ง
ส่งมาตายแต่เรื่องนี้บอกเลยนะว่าโอ้เปิดมาเนี่ยดราม่าแล้วดราม่ากันเกือบทั้งเรื่องเลยสองคนนี้ดราม่าด้วยไหมฮะ
ของผมเนี่ยจะอยู่ในหมวดของแบบการช่วยเหลือในเรื่องผมรับบทเป็นตำรวจครับ
อ๋อ
ก็คอยมาช่วยเขาจัดการคดีต่างๆที่มันยากๆอะไรเงี้ยเพราะพี่โอเขาเป็นทนายใช่ไหมครับพี่แต้วเป็นนักสังคมสงเคราะห์ใช่ก็มีผมคอยไปช่วยจัดการเรื่องแบบคดีความต่างๆใน
แล้วเอนจอยล่ะคะ
เพราะหนูจะเป็นหนึ่งในคดีที่เราอะเดินไปหาพี่แต้วเพื่อให้เขาอะช่วยช่วยเคลียร์ปัญหาชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มาเรื่องทำอาหารกันดีกว่ารายการเราทำอาหารเนี่ยเชื่อเลยว่าสองคนนี้ชอบทำอาหารแน่นอนใช่ปะ
ครับใช่
ยังไงใช่ไหมตอบตอบแบบมีคิดนิดนึง
ตอบให้พวกเรามั่นใจนิดนึง
ชอบทำไหมชอบทำอาหารกันไหมสองคนนี้
ผมมาชอบทำครับ
อะไรเอ้ย
เมนูเมนูที่ถนัดอะไรเมนูนั้น
ไข่เจียว
อ้าว เลขจอยเหรอคะ
ทำบ้างเพราะว่ายายเราเคยเปิดร้านอาหารตามสั่ง
เฮ้ย
แล้ววันนี้เซอร์ไพรส์น้องเอนจอยคุณยายมาด้วยสวัสดีคุณยาย
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้ลูกวันนี้ลูก ใจเย็นๆทุกคนใจเย็น
เออเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่พร้อมนะครับวันนี้
พร้อมครับ
อ่ะพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับเชิญครับ
ขอให้อยู่สีเขียวสีเขียวเขามีสีเขามีสี
มาฮะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมเติมคำในช่องว่างนะครับว่าเป็นเมนูอะไรถ้าใครทายถูก คุณจะเลือกเลยว่าจะทำเมนูนี้เอง หรือจะโยนให้อีกฝ่ายนะส่วนคนที่ตอบไม่ได้คุณจะต้องไปจับ ซี เอ็ม ซี นี่นะครับเป็นวัตถุดิบในการทำเมนูอาหารหกอย่างนั่นเองนะครับมาครับเติมคำในช่องว่างเจ็ดพยางค์เจ็ดพยางค์ใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยครับ
ก๋วยเตี๋ยว
มีคำว่า
ก๋วยเตี๋ยวโต๊ะก๋วยเตี๋ยว
ข้าว
ซีอิ๊ว
ข้าวผัด
มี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 คำที่พี่ไก่พูด
ข้าวผัดแกง
มีอ่า
ข้าวผัดแห้ง
เฮ้ยป๊อปเอาจริงเหรอลองลองไปทีละคำ
ข้าวครับ
อ่าข้าวมี
ข้าวผัด
มี
ต้มยำ
ถูก
แห้ง
อ่า
ทะเล
ถูกต้อง ไป
เก่งเกิน
จริงเหรอเมนูนี้ป๊อปจะทำเองหรือโยนให้เอนจอยครับ
ทำเองก็ได้
มาค่ะเอนจอยมาจับเซียมซีกันดีกว่าค่ะขอให้ได้วัตถุดิบดีๆนะคะหกอย่างค่ะ อันแรกเป็น มะละกออ้าว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยแต้มบุญหมดแล้วจ้า
มะเขือเทศนะ
เฮ้ยแตงกวา
ตำส้มตำมะละกอกับแตงคู่กัน
เฮ้ย เต้าหู้เหลืองเหลืออีกสองค่ะ เฮ้ย
ให้ได้พริกก่อนเถอะ
ผักกาดขาว เหลืออันสุดท้ายนะครับ
ขอพริกได้ไหมช่วยได้พริกอ่ะ
เอาเลยคะพริก
เอ้ามะนาวมันเรามีมะขามเปียก
เส้นเล็ก โอ้โห
ส้มตำเส้นเล็กเต้าหู้ผักกาด
ก็ได้
เมนูใหม่
มา
อ้าวน้องเอนจอยเลยเห็นสภาพวัตถุดิบแล้วล่ะก็บอกเลยว่าจะต้องทำส้มตำเส้นเล็กละเอาสิมั่นใจสุดๆล่ะสงสัยจะได้กินของอร่อยแน่ๆส่วนน้องป๊อปเราจะต้องทำเมนูบังคับคือข้าวผัดต้มยำแห้งทะเลไปนะครับล่ะซึ่งน้องก็เลือกทำเองอะเรียกว่าทั้งคู่เราก็มีความมั่นใจสูงเลยทีเดียว
ข่านี่คือข่าพี่
แตงกวา อ่ะอันนี้คือผักกาดขาวใช่ไหมคะ
โอเคผมว่าน่าจะเป็นอันนี้
อ๋อเอาฝั่งไหนก็ได้
ใบมะกรูด
เล็ก โอเคค่ะ โอเคแล้วก็ผักกาดเต้าหู้
ใบมะกรูด
แตงกวา
ตะไคร้
เต้าหู้เหลืองมะละกอแตงกวาแล้วเต้าหู้ผักกาดเส้นเล็กโอเค
พริกขี้หนูสวนคือนี่เหรอครับ
เส้นเล็ก เส้นเล็กอยู่
กากหมูไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำปลาน้ำพริกเผา
เส้นเล็ก
อันนี้อยู่บนโต๊ะใช่ไหมครับ
เส้นเล็กอยู่
อุ้ยผมกลัวแพ้อะ <laughs> ครับ
พี่ป๊อปเมนูเธอดูยากอะ <laughs> เมนูเธอดูยากนะ
เดี๋ยวจะให้ทำ ครบไหมครับ
ถ้ามีมะละกอมันก็ต้องเป็นส้มตำค่ะของโปรดหนูเลยแล้วก็ของถนัด เรามันบ้านเกิดอีสาน อำนาจเจริญส้มตำยายเพิง ส้มตำยายเพิงเต้าหู้เหลืองเนี่ยมาจากไหน เต้าหู้เธอทำให้ฉันดูแย่
ผมว่าเมนูมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราอะไรครับแต่ว่าน่าจะชนะ Enjoy แน่นอน
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่และทิพยประกันภัย มีเสียงกระซิบบอกมาว่า ทั้งสองคนเนี่ยทำอาหารเป็นจะ challenge แบบไม่ต้องมีผู้ช่วยเลยไหมทำ
แน่เปล่าวัดปะล่ะ
เพื่อเพื่อความอุ่นใจขอไว้ก่อนดีกว่า
ป๊อปทำไมป๊อตล่ะป๊อปเธอชื่อป๊อปหรือชื่อป๊อต
มากติกาง่ายๆครับไข่ในนี้จะมีทั้งหมดหกฟองสามฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราและอีกสามฟองไม่มีชื่อคณะกรรมการช่วยตัวเองเอานะจ๊ะ
ครับ
หนึ่งฟองพี่ครับ
จริงเหรอ
ยังยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอกอันนี้ของป๊อปนะ
นี่ของหนูอันนี้ของหนู
สลับปะเนี่ย
อยากสลับกันไหม อยากสลับกันไหม
สลับสลับไหม
สลับแล้วกันค่ะ
สลับเหรอ อ่ะให้เปิดเอง ช่วยเขาช่วยเขา ป๊อปทำเองเอนจอยเป็น
พี่ผัดไทย
เอาล่ะครับคนที่ขอสลับไข่ก็คือน้องเอนจอยและก็กลายเป็นน้องเอนจอยที่เอนจอยสุดๆล่ะเพราะว่าได้พี่ผัดไทยไปเป็นผู้ช่วยนั่นเองทำให้งานนี้เบาลงส่วนน้องป๊อปผู้อาภัพแล้วก็สลับแล้วก็ต้องช่วยตัวเองไปนะครับและกับเมนูข้าวผัดต้มยำแห้งทะเลงานนี้ละอาจจะต้องร้อนถึงกรรมการทั้งสองท่านละก็ถ้าไม่ลุกไปช่วยหรือให้คำปรึกษาแล้วก็อาจจะแย่แน่ๆ
ป๊อป แล้วแกอ๋ออันนี้เป็นคนเลือกสลับ
ใช่ ใช่
สนุกจังเลยอ่ะ
มาอะและต่อจากนี้ไปบนมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่จะจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย เริ่มเลยครับยี่สิบนาทีครับผม
ไปเริ่ม
เอ็นจอยอย่าให้พี่ผัดไทยเขาสับมะละกอนะ
โอ้ยดูท่าสับมะละกอผัดไทยก็รู้แล้วล่ะตรงท้อง
ถ้าทางจะแบบว่า
จับอย่างนั้นตายแล้วมือ
สับไม่เป็นแน่
มือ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 ตาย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 
มะละกอสีแดงไม่ต้องแปลกใจนะคะป๊อป ตั้งน้ำร้อนยัง
ตั้งน้ำร้อนยังลวกยัง
ต้มอยู่ครับต้ม
แล้วแตงกวาเธอจะทำอะไรเธอจะใส่แตงกวาแบบแบบสับได้ไหม
โอเค
เขาไม่สนใจฉัน
เธอไม่เอาต้มมะขามมาเหรอ
มะขามเปียกอะมะขามเปียก
เปียกแทนน้ำแทนมะนาวอ่ะเธออะ
พี่บอกเลยนะว่าป๊อปเนี่ยมีตัวช่วยอย่างดีนะฮะอันนี้เลยครับป๊อปน้ำพริกเผาไทย สูตรผสมต้มยำหอมอร่อยลงตัวนะครับเหมาะสำหรับปรุงต้มยำรสชาติเข้มข้นนะฮะผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีและที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีและไม่ใส่สารวัตถุกันเสียนะครับ
ส้มตำไทยหรือใส่ถั่ว
มือแข็ง
ไม่ตำตำโคราชใส่ถั่วแต่ว่าจะใส่ตอนเสร็จแล้ว
เออก็ต้องโรยนะไม่ใช่ตำละเอียดนะ ลวกลวกเส้นเล็กหรือยังอย่าลืมนะตั้งน้ำด้วยด้วยเปล่าๆว่า
เธอตั้งน้ำอยู่ว่างๆตั้งน้ำไหม
เพราะว่าเราเหลือตรงท้อง
พี่ผัดไทยแล้วก็ถึงกับรำคาญที่ปรึกษาแล้วนะครับแหมทำไม่ทันสั่งเลยทีเดียวส่วนน้องป๊อปแล้วก็เอากุ้งหอยปลาหมึกกันลงไปลวกในหม้อแล้วล่ะครับนะ
ไปดูได้ไหม
เอาไปดูกันละครไป
ผมถนัดอย่างนี้มันไม่โดนมือ
ไม่ได้อ่ะพี่ผัดเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง
เออพี่ไก่พี่ไก่
ครับ
ป๊อปเขาเหงามากเลยอ่ะ
เอาเอาเอา
มันมันมันต้องตำ
หม้อใหญ่เดือดช้า
อ๋อโอเคค่ะ
โอ้ส้มตำจานนี้เค็มแน่เลย
ตอนนี้ครัวของน้องป๊อปที่เหมือนกับว่าของทะเลที่จะทำต้มยำแล้วก็สุกหมดแล้วนะครับนั้นและส้มตำของน้องเอนจอยแล้วก็ได้น้ำตาลปี๊บมาเติมความหวานสักหน่อย
ใส่แค่ไหนบอก
ข้าวอยู่นี่ครับ
พอยัง พอไหม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
รอแป๊บ
อร่อยยังจอย
อร่อยแล้วค่ะ
ต้องต้องใส่ไข่ก่อนไหมครับ
เราไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้เดี๋ยวทำไข่เจียว
ได้ครับ
ไม่เหม็นคาว
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ใส่ให้พอดีกับมะละกอ
เนี่ยมึงไปทำอาหารวันนั้น
ลดน้ำมันลดไฟนิดนึง
ปลาร้า
พี่ผัดพี่ผัดจะทอดไข่ผ่านหม้อใช่ไหมหม้อลูกเอาไปเลย
ปลาร้าใส่เลยใช่ไหมคะพี่ผัดไทย
เป็นชิมด้วยนะ
ตั้งไว้ในนี้
ขอลองชิม
กระทะออก
หวานหรือเปรี้ยวหรือ
เดี๋ยวกระทะผัดข้าวผัดนี้
หวานเจี๊ยบ
หวานขนาดเจี๊ยบเนี่ยก็ต้องเอาน้ำมะขามเปียกลงไปตัดซะหน่อยแล้วล่ะครับเพราะว่าน้องเอนจอยนี่ไม่ได้มะนาวไปนั่นเองนะครับส่วนน้องป๊อปแล้วก็เริ่มผัดต้มยำแห้งแล้วล่ะครับผม
พริกเผ็ดพอเหรอพอไหมพอแล้ว
หนูว่าเผ็ด
พอใส่เส้นมันมันจะอ่อนไหมเดี๋ยวอ่อนจะค่อยโขลกเพิ่ม
อย่าใส่เส้นเยอะ
เป็นไงเยอะที่หาย
เค็ม
เอาอีก
มันเริ่มติดเค็มแล้วแม่
เอาปลาร้า
ปลาร้าใส่ไปแล้วเค็มแล้ว
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ปุ๋ยสีแบบ เจ็ดนาทีสุดท้าย
โอ้ยตั้งเจ็ดนาที
ยังไม่มีใครเสร็จเลย เฮ้ยแต่ป๊อปใกล้เสร็จแล้วนี่
ใกล้แล้วครับ
สีแล้วน่ากินไหม แล้วอันนี้โรยหน้าอีก
เปรี้ยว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 ไม่มีเลย
ชิมรสชาติ
แอบเอาอันนี้จิ้มอันนี้นี่เปรี้ยวไหมว่ามันเปรี้ยวเบอร์ไหน
อืมอร่อยครับ
เฮ้ย
แล้วต้องใส่น้ำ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 ตาลน้ำปลาเปรี้ยว
เปรี้ยวนะคะ
มันมันเปรี้ยวโดดมาอย่างเดียวใช่ไหม
ตอนนี้นัวอยู่
นัวอยู่แต่ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
น้ำตาล
หนูชิมก่อน
ตอนนี้นัวแล้วแต่ว่ายังไม่มีเปรี้ยว
น้ำตาลทรายหน่อย
อืม
หยิบมือ
ใช่ไหม
แซ่บ
อ่าแซ่บซะแล้วล่ะงานนี้กรรมการมีลุ้นได้ชิมของอร่อยจากน้องเอนจอยแล้วล่ะครับ คุณผู้ชม ส่วนนี้เราก็ใส่เกลือลงไปสักหน่อยนะครับอืมท่าทางน่าทานดูทีเดียว คู่นี้น่าจะสูสีกันนะครับเนี่ย
ห้านาทีสุดท้าย
เรียบร้อยครับพี่ไก่
อร่อยแล้ว
ตักได้เลยครับ
อร่อยแล้ว
ต่อไปรายการดีมาก
เออ นั่นแหละเสิร์ฟมา
เฮ้ยน่ากิน
ห้านาทีครับสี่นาทีแล้วตอนนี้
คลุกคลุกแล้วก็ค่อยนี่ป่ะแม่
เออจะใส่เยอะเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันดูด
มันจะเออรสชาติมันเสีย เนี่ย
น้ำลายไหล
ไม้มันได้
ชอบส้มตำด้วยสิ
เอาถ้วยมาดิ
ได้กับน้อยเวลา
ยังไม่มีใครเสร็จเลยฮะตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะ
เออ
นั่นแหละเราอย่างนั้น
นั่นแหละ
โอเค
สองนาทีสุดท้าย
พี่ผัดไทยเร็วๆจะรีบเอาฝาฝาปิดเลยฝาปิดฝาปิดเลย
เอาปิดเลยปิดเลย
สีเขียวเสร็จเป็นทีมแรก
จะบอกเลยนะคะตำส้มตำไม่ไม่อร่อยไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็น
ใช้คำว่าไม่ถนัดตำส้มตำแต่น้องน่ะตำส้มตำเป็นเพราะเขาเป็นเด็กอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญคนอีสาน
ก็เลยพอจะมีแบบว่าพื้นอยู่บ้าง
แล้วเขาบอกคนอีสานจะกินส้มตำคือรสเค็มกับเผ็ดแต่ว่ามันจะไม่ไม่นัวเหมือน
มันไม่นัวว่าจะต้องคนภาคกลางจะสามรสทุกอย่าง
แล้วเราก็สงสัยไงว่าอุ้ยทำไมไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำตาลเพราะเรากินหวานเปรี้ยวหวาน
แต่ถ้าเปิดส้มตำจริงๆแล้วส้มตำปลาร้าจะไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่
เพราะมันจะเหม็นคาวฝั่งของพี่ก็ผู้ชายผู้ชาย คือเราก็เตรียมทุกอย่างให้เขาช่วยเขานะคะแล้วบอกเขาว่าทำนู่นทำนี่ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใส่นั่นแล้วเขาก็ทำแล้วชิมเองทุกอย่าง
จริงๆจริงๆเราไม่ได้เป็นตัวช่วยเขา
เราไม่ได้เป็นตัวช่วยเราสารแหน่ค่ะเพราะว่าเห็นตรงนี้ปีสองแล้วเราก็ต้องไปหนึ่งหน่อยให้มัน balance กัน
ใช่สงสารน้องเหลือจะต้องลุ้นกันแหละค่ะว่าระหว่างสองทีมนี้ใครจะอร่อยแต่น่ากินทั้งคู่เลย
ค่ะ
แล้วทำหก
เดินเสิร์ฟป้า
หนึ่งนาทีสุดท้าย
โอ้ยไข่เจียวเหรอ
น่ากินมากว่ะ
ของพี่ป๊อปก็น่ากินนะเนี่ย
จบ
แน่นอนขอบคุณครับ
จานนั้นมัน mass
ฝาปิด
ใช่แบบส้มตำมัน mass
เสร็จไหมครับ
เรียบร้อยครับ
อ่ะสีแดงเสร็จเป็นทีมที่สอง
ทำเองนะคะ
เอาละครับและตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ทางรายการนะครับก็มี gift set จากน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยนะครับมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
เอาไปทำอาหารให้อร่อยที่บ้านเลยนะคะฝากไปถึงคุณแม่ด้วยนะครับ รับเลยครับ
โอเคครับ อ่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อุ้ยอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็ของชอบ
โอเค
กิน
กินแล้วเหรอ
ผมไปกินปลาร้า
ไม่ใช่ กินเราถูกแล้ว
เอ็นจอยคะและเมนูนี้มีชื่อว่า
พร้อมค่ะ
ส้มตำสาวอำนาจเจริญ
เล่ามาหน่อยรสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติสาวอำนาจก็จะมีความแซ่บ
อ่า
อ่าจะออกเค็มหน่อยๆความเผ็ดมันต้องมาอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนเผ็ดเผ็ด
อ่า
เออ
โอ้น่ากินเนาะ
สรุป
น่ากิน
หวาน
เขาทำเป็นต่างๆอืมกินแบบ
เป็นไงคะ
ยวนน่ะกินยวนมากเลย
กินทำให้ท้องรู้สึกว่าเฮ้ยกลืนลงมาเหอะ
นะฮะ
ไปค่ะ
อำนาจเจริญไหมฮะ
นัว
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
แหมเปรี้ยวอีกนิดนะ
อะไร
คนอีสานเขาไม่กินเปรี้ยว
พี่ธงชอบ
สำหรับพี่นะ อร่อยก็อย่าวิ่งอร่อยก็อย่าวิ่ง
นัวนัว
เออมันเผ็ดปลาย
อร่อยจริง
เห็นไหมล่ะ
เพราะมันเป็นพริกแห้ง
ไม่เผ็ดอร่อยไม่ถึงกับตาย
หมดแน่จานนี้หนูบอก
นัวนัว
เค็มกำลังดีด้วย
เออเก่งว่ะเออหยอกหยอกเฮ้ยของป๊อปก็อร่อยป๊อปมั่นใจสู้เขาเรามีไข่เจียว
ไม่ได้มะนาวไม่ได้มะนาวอร่อยนิดหน่อย
เออมันขาดเปรี้ยว
ป๊อปครับ
ครับ
และเมนูนี้มีชื่อว่า
ข้าวผัดต้มยำทะเลขอบคุณครับพี่ไก่
ขอบคุณครับพี่ไก่
อันนี้อันนี้ก็หน้าตาสวยนะคุณอ่ะ
อันนี้ถ่ายรูปสวย
เฮ้ยหน้าตาดีเลย
แบบดูแบบ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
modern modern fusion
หน้าตาดีมาก
เป็นฟิวชั่น
ไปครับ
ไปครับ
โอ้ย ไม่พอใจเหรอพี่ธงหรือยังไง
เออฉันจะพูดอะไรดีวะ โอ๊ยอร่อยถอดวิกอร่อยถอดวิก
เอาพ่อสวัสดีครับ ชื่อเมนูอะไรนะป๊อป
ข้าวผัดต้มยำทะเลขอบคุณครับพี่ไก่
อร่อยว่ะผัด
สรุปชื่อเมนูเป็นขอบคุณครับเลยเหรอ ขอบคุณครับพี่ไก่
คือเราสอนเขาเราบอกเขาแล้วเขาทำได้แล้วเขาชิมเอง
เขาปรุงเองด้วย
น้ำหนักมือเขาดีอ่ะ
ดีค่ะ
คือต้องบอกว่าด้วยบริบทของอาหารเนี่ยความเป็นต้มยำเนี่ยนะมันมันไม่ให้ทุกอย่างรสชาติตะคงตะไคร้ไปมันขึ้นมาหมดเลย
คือไม่ผิดไม่ผิดจากที่โจทย์สั่ง
จริง
ไม่ผิดเลย
สุดยอดอร่อยจนขยาวิ
อร่อยจริงอร่อยจริง
หอม
เอาละครับ
หอมจริงของเครื่องแกง
และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
เสมอ
คืออาหารมันคนละอย่าง แล้วก็อร่อยทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นเราจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าใครอร่อยกว่ากัน
คนละแบบ
มันคนละแบบเลยถ้าเป็นอาหารอย่างเดียวกันเราจะตัดสินง่าย
ใช่
แต่นี่ส้มตำเขาก็มีอยู่แค่นี้แต่เขาทำได้นัวอร่อยหอมรสชาติดี ไอ้นุ่น
ใช่
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของอาหารของแต่ละคนได้
ได้ดี
ดี
เพราะว่ารสชาติสองอย่างนี้คนละขั้วกันเลยเนาะทำได้ดีมากนะคะไม่แพ้ใครค่ะเหมือนละครที่เล่นอยู่นะในวันที่ฝนพร่างพรายก็ต้องเรตติ้งไม่แพ้ใคร
เรตติ้งไม่แพ้ใคร ในวันที่ฝนพร่างพรายครับเชียร์
โอเคครับเข้าไปชิงแจ็คพอตกับเราทั้งสองคนครับ เย้ เข้ามาชิงแจ็คพอตกับเราสองคนแบบนี้นะฮะก็หารสองนะครับกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่ศูนย์บาทถึง สองหมื่น บาทนะส่วนห้าสิบห้าตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลนะครับจะเป็นหัวเราะสมน้ำหน้า ถ้าพร้อมแล้วครับส่งตัวแทนหมุนลงแรงๆได้เลยครับ
แรงแรงบอกเลย
แรงค่ะ
เงินรางวัลที่ได้มีผลกับอนาคตนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หนึ่งหมื่นบาท หารสองนะฮะแล้วก็บวกเออค่าแรงคณะกรรมการที่ไปช่วยนะฮะก็เหลือคนละหนึ่งพันบาทนะ
เสียภาษีอีกสี่พัน
หารหกหารหก
เหลือกลับบ้านคนละสองร้อยบาท
อ๋ออย่าลืมหักภาษีนะคะ
อ่าโอเคครับแต่ไม่เป็นไรครับยังไงให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากผลงานของพวกเราสองคนนะคะในละครในวันที่ฝนพร่างพรายนะคะจันทร์อังคารนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับก็ฝากติดตามละครในวันที่ฝนพร่างพรายด้วยนะครับรับรองว่าแต่ละตอนเนี่ยมันสนุกขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะมีแต่ละเคสเข้ามาให้ลุ้นกันตลอดเวลายังไงฝากติดตามในวันที่ฝนพร่างพรายด้วยนะครับทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งครับ
โอเค
แน่นอนครับชุดาภากับก้องปิยะเขาแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่
โอเคครับยังวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง เขาบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนซีจริงเนี่ย มันต้องมีการทำอาหารให้กันกินบ้างแหละเคยมีไหม
ไม่มีค่ะ ไม่แฟนต้องเป็นแฟนสิครับ
ไม่ถ้าไม่ใช่เป็นกูได้
ไม่เป็นขี้ขา
เคยทำอาหารคลีน
เก่งนะ
แต่ว่าอาหารคลีนมันจะไม่อร่อยมาก
หนูแค่อาหารคลีนเพื่อนพี่สิ
คลีน
คลีนหน้านี้ไม่ได้แต่ง
พี่พี่จะเอาหมด
นี่เหลือไว้ให้แล้ว
เธอให้เขาเอาไปให้หมดอ่ะดีแล้วไปเจอเลยแล้วไม่ทำเยอะ ให้น้องบิ๊กเขาทำอะไรพี่ผัดไข่
พี่ชายทำอะไร
ฉันได้สามีหล่อฉันไม่ต้องทำอะไรค่ะ น่ะ มันก็เป็นมันก็เป็นน้ำยาแหละแต่มันเบา เบาอะไรไม่รู้แหละแต่เบา
เบาเบา
เบาเบา